นับเวลาถอยหลัง 15 วัน Switch 2 วางจำหน่าย เล่นเกมได้แค่ประมาณ 2 ชั่วโมงหน่อยๆ มันก็เกิดขึ้นแล้วกับ Nintendo Switch 2 สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกมบนตัว Nintendo Switch 2 นะครับ เรียกว่าในเวลานี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ กับการที่จะได้เป็นเจ้าของ Nintendo Switch 2 แล้วนะครับ เพราะระยะเวลาในการวางจำหน่ายมาก็เรียกว่าเกิน 1 สัปดาห์ไปแล้วนะครับ ก็ พี่น้องเกมเมอร์ในประเทศไทยของเราหลายๆคนก็คงจะได้เป็นเจ้าของกันมากมายเหมือนกันนะครับ ผมคาดไว้แบบนั้นนะครับ หรือจะเป็นพี่น้องเกมเมอร์ที่อยู่ในต่างประเทศนะครับ ก็คงจะได้สัมผัสกับตัวประสบการณ์ในการเล่นตัวเกม Nintendo Switch 2 อย่างเต็มที่นะครับ และในประเทศไทยของเราอีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะมีการ วางจำหน่าย หรือจะเป็นการเปิด Pre-order นะครับกับในบ้านเรานะครับ และสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆพี่น้องเกมเมอร์หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบหรืออาจจะยังไม่รู้นะครับว่าการใช้งานของตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 นั้น มันสามารถเล่นตัวเกมระดับที่เป็น A ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนเปิดตัวนะครับ โดยเฉพาะตัวเกมที่ชื่อว่า Cyberpunk นะครับ ที่หลายๆคนก็คงจะประสบปัญหาในการเล่นเกมตัวนี้มาตั้งแต่ในยุคอดีตนะครับ PS4 นะครับ ที่ภาพกราฟิกมันออกมาแบบค่อนข้างที่จะดูแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยน่าจะพึงพอใจนะครับ แล้วก็ทางค่ายผู้พัฒนาก็จะต้องไปทำการปรับปรุงแก้ไขมา จนทำให้ตัวเกมนี้ โลดเล่นได้แทบทุก multi-platform ทุกรูปแบบของการเล่นตัวเกมเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมผ่านระบบ Cloud Gaming นะครับ หรือจะเป็นการเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย PC Handheld นะครับ ก็จะต้องทึ่งว่าฮะการเล่นตัวเกมนี้บนตัวเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ มันสามารถรีดประสิทธิภาพของตัว frame rate หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวภาพกราฟิก ได้ไม่น้อยหน้าบนตัวการ
You're never gonna guess what happened. Dex put a hit on me.
เล่นบนตัวเครื่อง PC หรือว่าจะเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลได้เลย
I took a bullet. I came back. All good until I realized I had a time bomb wedged in my brain.
นะครับ และ มาวันนี้มันก็ถึงยุคของ Nintendo นะครับที่จะสามารถเล่นตัวเกมภาพกราฟิกระดับนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆลองมองย้อนไปในอดีตนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ เป็นสิ่งที่ดูแล้ว
Then I met Johnny Silverhand.
จะน่าตกอกตกใจมากเท่าไหร่ เพราะอย่าลืมว่าระยะเวลาในการพัฒนาตัวเกมนี้
Long story.
รวมไปจนถึงการ Optimize นะครับ ทางค่ายผู้พัฒนามีเวลา เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบันรวมไปจนถึงตัว DLC ต่างๆ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าการ Optimize ของตัวเกม Cyberpunk ที่ลงให้กับบนตัวแพลตฟอร์มต่างๆ ค่อนข้างที่จะทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลย นะครับ และมันก็ไม่พ้นกับการที่จะทำให้ตัว Nintendo Switch 2 เล่นตัวเกมนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะตัวชิปเซตของตัว NVIDIA เองก็ได้มีการเรียนรู้ชุดคำสั่งนะครับในการ upscale ของตัวภาพเข้ามาด้วยนะครับ มันก็ยิ่งทำให้ตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 นั้น สามารถที่จะเข้าถึงกับการเล่นตัวเกมระดับ Triple A ได้ราบรื่นมากขึ้นนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อมันเล่นตัวเกมที่มีกราฟิกแบบจัดๆในการ render ของตัวภาพนะครับ หรือการเรียนรู้คำสั่งต่างๆ ได้ มากขึ้นนะครับมันก็ต้องมาด้วยในเรื่องของการบริโภคพลังงานนั่นเองนะครับซึ่งตอนที่ผมเห็นตัวเกม Cyberpunk 2077 นะครับเปิดเผยกับ ตัวภาพกราฟิกบนตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 ผมค่อนข้างที่จะทึ่งนะครับว่าโอ้โหไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับแต่เมื่อหลังจากที่เลื่อนข้อความต่างๆเข้ามาดูในเรื่องของตัวสเปคของ Nintendo Switch 2 นะครับกับสิ่งที่ผมอยากจะรู้เลยว่ามันจะมีระยะเวลาในการเล่นตัวเกมต่างๆในตัวโหมดพกพา นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบอะแดปเตอร์อะไรนะ ได้ต่ำสุดเนี่ยกี่ชั่วโมง นะครับผมก็จะเห็นในเรื่องของตัวค่าประมาณใช่ไหมครับว่ามีเลข2นำหน้าไปจนถึง 6-7 อะไรชั่วโมงก็ว่าไปนะครับผมกลับรู้สึกว่าเฮ้ยไอเลข2หรือว่าไอตัวเลขระยะการเล่นที่ต่ำที่สุดนี่แหละมันน่าจะเป็นการเล่นตัวเกม ที่เป็นตัวเกมแบบในลักษณะ Cyberpunk นะครับก็คือตัวเกมที่มีภาพกราฟิกจัดๆนะครับและก็อาจจะเป็นตัวเกมจากทางค่าย Third Party นะครับ และเมื่อตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 วางจำหน่ายนะครับก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้พลิกโผนะครับเพราะก็มีคนเข้ามาทดสอบกับการเล่นตัวเกมอย่าง Cyberpunk แบบอย่างต่อเนื่อง นะครับระยะเวลามันก็จะได้อยู่สักประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง ก็ประมาณนั้นนะครับก็เลยมองว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นอะไรที่ เปลี่ยน พลิกวงการของวงการวิดีโอเกมแนวพกพานะครับกับการเล่นตัวเกมระดับที่เป็น A เพราะถ้าหาก Nintendo Switch 2 นะครับอยู่ตัวเลขมินิมัมไว้เลยนะครับว่า 4 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยโอ้โห ผมว่าการเล่นตัวเกมระดับที่เป็น A อะไรก็ตาม บนตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 คุณสามารถเล่นต่อเนื่อง ทะลุ 3 ชั่วโมงได้เนี่ย ผมถือว่าค่อนข้างเป็นอะไรที่ ว้าว และแปลกใหม่ นะครับและก็อยากจะรู้เลยว่า Nintendo ใช้การจัดสรรพลังงานยังไงนะครับใช้เทคนิคอะไรนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวชนิดของตัวแบตเตอรี่นะครับว่ามันเป็นแบตเตอรี่ชนิดใหม่ที่นำเอามาใช้บนตัวเครื่องเล่นเกมพกพาอย่าง Nintendo Switch 2 หรือเปล่าหรือจะเป็นตัวชิปเซ็ต ที่ทาง NVIDIA มีการ custom โดยใช้เทคนิคอะไรที่ทำให้การบริโภคพลังงาน ของตัวการเล่นเกมระดับที่เป็น A เนี่ยมันบริโภคพลังงานได้ต่ำมากแต่ได้ประสิทธิภาพที่สูงนะครับซึ่งอันนี้แหละนะครับก็ยังถือว่ายังไม่ได้ฉีก นะครับหรือว่ามีความแตกต่างกับตัวเครื่องเล่นเกม พกพาในทางฝั่ง PC แบบก้าวกระโดดนะครับแต่ก็ถือว่ามี ประสบการณ์และก็ระยะเวลาในการเล่นเกมได้อยู่ในตัว performance ที่ค่อนข้างที่จะดีกว่าแล้วกันนะครับถ้าพูดถึงถ้าไปเทียบกับทางฝั่ง PC Handheld นะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าแต่ก็ไม่ถึงกับว่าดีกว่าแบบก้าวกระโดด นะครับและนี่แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆในช่วงเวลานับถอยหลังนะครับของ Nintendo Switch 2 วางจำหน่ายในประเทศไทย 15 วัน และเพื่อนๆนะครับมองว่าระยะเวลาในการเล่นตัวเกมระดับที่เป็น A สำหรับคนที่ชื่นชอบกับการเล่นตัวเกมของทางค่าย Third Party นะ ระยะเวลาแบบนี้กับการเล่นตัวเกมโหมดพกพา คุณรับกันได้หรือเปล่า หรือจะคอยตัวเวอร์ชันอัปเกรด หรือที่มีการปรับปรุง ในเรื่องของตัวการทำงาน ในรุ่นต่อๆไป ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวแวบกันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ